ความรัก ความรู้สึก ความทรงจำ ล้วนเป็นสิ่งที่จับต้องและสัมผัสได้ แม้เราจะมองไม่เห็นมัน มีคนเคยพูดว่าการที่เรามาทะเล มีเหตุผลอยู่สองอย่าง ถ้าไม่หนีร้อน ก็หนีรัก ทุกครั้งที่เห็นทะเล เห็นหาดทราย เห็นท้องฟ้า มันทำให้หลายๆอย่างในใจเบาบางลง Love Room Wedding Short Film ภูมิใจเสนอ I Miss You คิดถึงเธอทุกทีที่อยู่คนเดียว ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร ผมอกหักจากผู้หญิงคนหนึ่ง คนที่คุณกำลังจะได้เห็นต่อจากนี้ นี่คือครั้งแรกที่ผมได้เจอกับเธอ ผมตกหลุมรักเธอเข้าอย่างจัง
เฮ้ยเฮ้ยกินในโลกความเป็นจริงไม่ใช่กินในฝัน
อ๋อกินในโลกแห่งความเป็นจริง
<laughs>
เธอเป็นเพื่อนของเพื่อนผม และผมยังไม่รู้จักชื่อเธอด้วยซ้ำ
เออใช่ก๊อฟเออเอ้ยหนิงนี่กอล์ฟ
อ๋อผมก๊อฟครับใช่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อืมอ๋อ <laughs> รู้จักกันไว้นะแล้วก็กอล์ฟนี่หนิงเป็นเพื่อนเราเอง
ใช่ต้องเป็นเพื่อนแน่ไม่งั้นมานั่งโต๊ะเดียวกันไม่ได้หรอก
<laughs> เพื่อนเรา ขอบคุณนะที่เดินมาส่งอะ
ครับ
ถ้าไม่ได้กอล์ฟนะเราไม่กล้าเดินมาแถวนี้หรอก ดูดิโคตรน่ากลัวเลย
อ๋อครับโคตรน่ากลัวมากๆเลยครับคือ ผมต้องทำยังไงดีนะเพื่อที่จะได้เบอร์ของเธอ ขอยังไงดีวะ ขอเบอร์
เออเราขอเบอร์กอล์ฟไว้หน่อยได้ไหม
โอ้เธอขอตัดหน้าครับได้เลยครับได้
อ่ะยิงไปแล้วนะนี่เบอร์เรานะงั้นเดี๋ยวเราไปเลยแล้วกัน
ครับครับอ๋อเดี๋ยวครับเดี๋ยวผมโทรไปหาคุณได้ใช่ไหมครับ
เออก็ได้ดินี่มันเบอร์เราเองนะ
อ๋อครับครับครับโทรไปครับจะโทรไปครับบ๊ายบายครับ
ไปเลยนะขับรถดีๆบ๊ายบาย
งงฮะ ทั้งหมดผมแค่คิดแต่เธอทำเลยครับ งงชีวิตอยู่นิดหน่อย
ฮัลโหลค่ะ
ครับผมกอล์ฟนะครับ
ใครนะคะ
กอล์ฟครับ
ก็เพื่อนยุ้ยเนี่ยเหรอคะมีอะไรคะ ฮะแกไปกาญจนบุรีกับกอล์ฟเนี่ยนะแกเพิ่งรู้จักเขานะไหวปะเนี่ย ฉันก็ไม่รู้ทำไมฉันยอมไปกับเขาว่ะ แล้วเขาชวนแกไปทำอะไรที่นั่นนะ เห็นเขาว่าจะไปทำบุญอะไรนี่แหละเฮ้ยเอามือตบไปด้วยเนี่ยนะไหวปะไอ้ก๊อฟอะ
ทำบุญเสร็จแล้วเราไปกู้ชาติกันต่อนะ
เขาก็เป็นคนตลกดีนะ เขามีวิธีการจีบแกแปลกๆว่ะชวนไปวัดเอามือตบไปด้วย เออแล้วเดี๋ยวแกได้เรื่องยังไงก็ไลน์บอกฉันด้วยนะทำบุญให้สนุกนะเว้ยบ้า ไม่มีอะไรหรอกแก ทำบุญแล้วก็บ๊ายบายนะคะ
บ๊ายบายครับ ทำบุญแล้วก็บ๊ายบาย ผมรู้ ผมแสดงความรู้สึกไม่เก่งเท่าไหร่ แต่ผมจะพยายามทำให้ดีที่สุด ในแบบของผม สำหรับผม ความรักก็เหมือนกับ ท้องทะเลที่ห่างไกลออกไป ไกลออกไป จนแทบมองไม่เห็นจุดหมาย ใจของผู้หญิง ก็เหมือนกัน มีหนังเรื่องนึงจะเข้าเนอะโรแมนติกมากเลยอยากชวนไปดู
เรื่องอะไรอ่ะ
ผีเข้าผีออกเนี่ย ว่างๆไปดูกันไหมล่ะ แต่จากใจแล้วอยากให้ไปดูเนอะมันสนุกมากเลย นะโอเคป่ะ
ก๊อฟ
ฮะ
เราว่ามันไม่ค่อย work เท่าไหร่อ่ะ
ฮะ ไม่ work อะไรไม่ work อะ
เข้าใจเรานะ
ไม่เข้าใจอะ เดี๋ยว ไม่รู้ว่าคุณได้ยินกันหรือเปล่า แต่สิ่งที่ผมได้ยินตอนนี้ มันคือเสียง ของความเฉยชา ถ้ามีใครสักคน ไม่ชอบเวลาที่เราเป็นตัวของตัวเองมากๆนั่นแปลว่า เขาคงไม่ชอบเราจริงๆ
แล้วนี่แกไม่ได้คุยกันมานานแค่ไหนแล้วเนี่ย ไม่รู้ดิ2 เดือนแล้วมั้ง จริงๆแกตั้งใจจะมาดูคอนเสิร์ตด้วยกันใช่ปะ แกยังคิดถึงมันอยู่ใช่ปะ คงงั้นมั้ง แล้วทำไมแกไม่กลับไปคุยกันล่ะ ไม่รู้ดิ มันมีทั้งเวลาที่ฉันรำคาญเขา แต่พออยู่คนเดียวเนี่ย ฉันกลับ คิดถึงเขาอะ ขอพูดอะไรน้ำเน่าน้ำเน่าหน่อยนะ ทำตามหัวใจตัวเองเถอะ
JFK หมวยใหญ่ คือชื่ออัลบั้มแรกของเจนนิเฟอร์คิมในปี 2536 สังกัด Stone Entertainment ตลอดระยะเวลา 20 ปีในวงการ กับบทเพลงมากกว่า 63 เพลง คอนเสิร์ตใหญ่ 14 ครั้ง และเพลงคิดถึงเธอทุกทีที่อยู่คนเดียว คือเพลงที่ฮิตที่สุดของเธอ แต่นั่นไม่สำคัญเท่ากับการที่เราสองคนชอบเธอเหมือนกัน และคอนเสิร์ตของเธอครั้งนี้ นำพาให้เราทั้งสอง กลับมาเจอกันอีกครั้ง
วิ่งมาเหรอ
ใช่
มาง้อผู้หญิงเนี่ย มามือเปล่าเหรอ
เออเนาะ มันต้องมีดอกไม้ด้วยเนาะ ซื้อไม่ทันแล้วอ่ะ ฮะ การมาทะเลของผมในครั้งนี้ คงไม่ได้หนีร้อน แล้วก็ไม่ได้หนีรัก ขอบคุณทะเล ขอบคุณความรัก ขอบคุณเจนนิเฟอร์คิม
ตั้งแต่ครั้งนั้นที่เธอไม่อยู่ ชีวิตดูเปลี่ยนไป ยังอ้างว้างยังเสียใจ เหลือเพียงแต่ความเงียบเหงา ยังคิดถึงวันที่ผ่าน วันที่มีแต่เรา แต่วันนี้มันว่างเปล่าเหงาจับใจ คิดถึงเธอรู้ไหม